สังคมต่อนะ เราจะพูดกัน เรื่องตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 แล้วกันนะ ครั้งนี้เราเปลี่ยนแปลงโดยคณะ ราษฎรนะ ชื่อคณะราษฎรเป็นทหารบก เวลามีปฏิวัติในเมืองไทยเนี่ยต้องทหารบกนะ ทหารอื่นปฏิวัติไม่ได้ สาเหตุของการปฏิวัติปี 2545 2475 เนี่ยก็คือ ช่วงนั้นเป็นช่วงนักเรียน เด็กนักเรียนนอกใช่ไหม กลับมาจากต่างประเทศก็ได้ไปเห็นต่างประเทศ ก็มีความรู้สึกอยากให้ประเทศไทยเนี่ย ปกครองแบบนั้นบ้าง ไม่พอใจสถาบันพระมหากษัตริย์ นะ ตอนนั้นมันมีภาวะเศรษฐกิจไง รัชกาลที่ 7 นี่เป็นยุคหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามโลกครั้งที่ 1 นี่ร.6 ใช่ไหม พอถึงร.7 เนี่ยเศรษฐกิจเนี่ย แย่เลย เพราะว่ายุโรปเนี่ย เป็นสมรภูมิรบ นะ พอยุโรปแย่ ภาคอื่นๆก็แย่ไปด้วย นะ แล้วช่วงนั้นเป็นรัชกาลที่ 7 ซึ่งร.7 ไม่ได้เตรียมตัวเป็นคิงอ่ะ ก็จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยเก่ง ก็แก้ปัญหาบ้านเมืองไม่ได้ นะ แล้วก็อยากจะให้เป็นเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประชาธิปไตย เพราะเห็นว่าตอนนั้นจีนยังทำได้เลย จีนยังล้มกษัตริย์ได้นะ จีนล้มกษัตริย์ตอนที่ยวน ตอนที่เปลี่ยนแบบชนิดที่เป็นคอมมิวนิสต์เลยก็คือ เหมาเจ๋อตุงคือ 1911 ก็ตรงกับ 2454 นะ ก็เห็นว่าจีนยังเปลี่ยนได้ ก็เลยรู้สึกว่าไทยก็น่าจะเปลี่ยนได้ด้วยนะ แล้วก็มีคนรุ่นใหม่ที่ว่าจบเมืองนอกมา มีความรู้สึกตัวเองเก่งนะ อยากจะขึ้นมามีอำนาจปกครอง ไม่งั้นก็มีแต่พวก เจ้าปกครอง รู้สึกว่าเจ้า แล้วก็ลูกหลานของเจ้าปกครองนะ แล้วก็มีปัญหาทางเศรษฐกิจ มีการดุลข้าราชการออก อันนี้ในสมัยร.7 เนี่ยที่ว่าเศรษฐกิจไม่ดี ต้องปลดข้าราชการออกเยอะ นะ พวกเด็กรุ่นใหม่ก็รู้สึกว่า ทำไมกษัตริย์ไม่มีความสามารถ ต้องใช้วิธีดุลข้าราชการออก นะ แก้ไขปัญหาไม่ได้ อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปกครองนะ
เจอไหมบุ๊ก
เนื่องจากทั้งเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยมันเกิดหลัง
เจอไหมลูก
World War I นะ
ฮะ เจอเหรอครับ
แล้วก็หลังจากนั้นจริงๆแล้วก็เริ่มไม่ดีตั้งแต่รัชกาลที่ 6 แล้ว
ลองดู
เพราะว่า World War I มันเริ่มและจบในรัชกาลที่ 6 ใช่ไหม
ถ้าไม่งั้นดู
แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่
ใน My Document ก็อาจจะมีนะ My Document ในคอมลองบุ๊กลองดูของบุ๊กก่อนแล้วกัน
หนังสือพิมพ์แล้วก็การศึกษาภาคบังคับในรัชกาลที่ 6 ได้มี ทำให้คนมีการศึกษามากขึ้นแล้วนะ ต้องการไม่อยากให้มันเหลื่อมล้ำนะ กระบวนการการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เริ่มโดยคณะราษฎรนะ คณะราษฎรก็ไปศึกษากบฏ130 รศ. 130นะ 130 ในร.6 ว่าเอ๊ะทำยังไงถึงทำไม่สำเร็จโดนจับ ถ้าโดนจับได้นี่เขาเรียกกบฏ ถ้าทำสำเร็จเขาเรียกว่าปฏิวัตินะ ในที่สุดเขาก็ศึกษาว่ามันจุดบกพร่องตรงไหน แล้วก็ยึดอำนาจได้สำเร็จในวันที่ 24 มิถุนายน 2475 นะ 2475 กรุงเทพเนี่ยตั้ง 2325 250 ปีพอดี ซึ่งยุค ปีนั้นมันเป็นปีที่ประชาชนเขากลัวตั้งแต่ต้นปีเลยนะเขาบอกมีข่าวลือว่ากรุงเทพครบ 250 ปีแล้วจะสิ้นจะหมดยุคกษัตริย์ ก็เกิดจริงๆนะ2325มาเป็น2475 250 ปีเป๊ะ นะผ่านมาต้องครึ่งปีตอนแล้วเอ๊ะมันก็ไม่เห็นจริงดังคำว่าเลยเสร็จแล้วก็เกิดจริงๆนะ ทำให้กษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญตั้งแต่ปีนี้มานะ โดย การรวมตัวนั้นรวมตัวของพวกทหารแล้วก็มีพลเรือนด้วยนะก็เริ่มมีการรวมตัวกันตั้งแต่ในปารีสก็คือ พวกเด็กรุ่นหัวนอกอะนะต้องการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงล้มล้างระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นประชาธิปไตยให้กษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ นะมีการกำหนดนโยบาย6ประการ6ประการของคณะราษฎร นะ ในช่วงที่อยู่ต่างประเทศก็ให้นายปรีดีพนมยงค์เป็นหัวหน้าแต่พอที่จะเอาจริงๆแล้วเนี่ย มันต้องใช้ทหาร นะนั่นก็เลยให้พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นหัวหน้า นะพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นหัวหน้า ของคณะราษฎร นะแล้วก็ทำสำเร็จ ถือว่าในปีนี้ 2475 เป็นการสิ้นสุดระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นการเริ่มต้นระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นะ แล้วก็มีรัฐธรรมนูญฉบับแรก 3 วันก็มีรัฐธรรมนูญฉบับแรกเสร็จสิ้นนะถือว่าเป็นฉบับแรกและปลายปีออกอีกฉบับหนึ่งนะฉบับแรกเนี่ยมีเนื้อหาอยู่แค่3อย่างก่อน นะอันที่1อำนาจอธิปไตยเป็นของคนไทย ที่2รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ อันที่3คิงเป็นเพียงประมุข ทรงใช้อำนาจ ทางอ้อมโดยผ่านทาง3ทางนิติบัญญัติก็คือทางผู้แทนรัฐสภาอำนาจบริหารทางคณะรัฐมนตรีอำนาจตุลาการโดยทางศาลนั่นก็คือคิงไม่ได้มีอำนาจจริงๆเป็นประมุขและใช้อำนาจผ่านมาทาง3ทาง นะ หลักการ6ประการของคณะราษฎรที่กล่าวอ้างว่าจะทำอะไรบ้างเนี่ย ก็ทำ6ข้อนี้เคยออกข้อสอบนะอันนี้ อันที่1รักษาเอกราชทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเอกราชทางการเมืองเอกราชทางเศรษฐกิจเอกราชทางศาล เอกราชความปลอดภัยในประเทศ นะ บำรุงความสมบูรณ์ทางเศรษฐกิจไม่ปล่อยให้ราษฎรอดอยาก นะเอาปากเรื่องปากเรื่องท้องมาล่อมีสิทธิเสมอภาค มีสิทธิมีเสรีภาพ นะ มีการศึกษา สอเสือ2ตัวสิทธิเสรีภาพ สอสลา2ตัวศึกษาแล้วก็เศรษฐกิจ นะแล้วก็ เป็นปลอดภัยเป็นเอกราช6ข้อนะ หลังจากเหตุการณ์ปี 2475 แล้วมีเหตุการณ์อะไรตามขึ้นมาอีก หลังจากที่ ยึดได้ใช่ไหมพวกคณะราษฎรนี่ทหารยึดได้พอปลายปีก็เกิดกบฏบวรเดชโดยพระองค์เจ้าบวรเดชเป็นผู้นำก็คือฝ่ายคิงก็ไม่ยอมตัวร7นะอาจจะยอมแต่ว่า พระบรมวงศาคนอื่นไม่ยอมนะโดยมีพระองค์เจ้าบวรเดชเป็นผู้นำเพราะว่าก็ส่งคุมอำนาจเหมือนกันจากหัวเมืองแต่ปรากฏว่าสู้ทหารไม่ได้ทหารก็คือพวกคณะราษฎรเนี่ยก็ส่งจอมพลป.พันตรีหลวงพิบูลสงครามจอมพลป.ต่อมานะมาปราบกบฏของพระองค์เจ้าได้ก็เลยกลายเป็นชื่อกบฏไม่งั้นก็ชนะใช่ไหมอันนี้ถ้าใช้คำว่ากบฏแปลว่าสู้และแพ้ในปีเดียวกันนะ พอหลังจาก 2475 แล้วจอมพลป.ปราบกบฏอันนี้ได้จอมพลป.ก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้น นะก็อยู่ในช่วงร.7 พอ 2477 ร.7 ก็สละราชสมบัติ นะจอมพลป.ก็ขึ้นเป็นนายกในปี 2481 หลังจากที่ร.7 ลงแล้วก็เป็นจอมพลป.ขึ้นในยุคของรัชกาลที่ 8 จอมพลป.ขึ้น 2481 2482 เกิด World War II เหมือนตัวซวยเลยนะ World War II เพราะฉะนั้นยุคของจอมพลป.เนี่ยมี2รอบใช่ไหมเขาขึ้นเป็นนายก2รอบรอบแรกเนี่ยเป็นยุคที่ช่วง ของ World War II ตลอดแล้วก็นำประเทศเข้าสู่ สมร